สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีปริเยสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้าน
<laughs>
แล้วก็ ส่งท้ายปี
ครับผม
นะฮะแล้วก็สวัสดีปีใหม่ปี 2560
ต้องบอกกล่าวนะฮะว่ารายการของเราเนี่ยนะครับผมนะได้ผ่านการส่งท้ายปีมาทั้งสิ้นเนี่ย8
ครับผม
หน
ครับผม
<laughs> ไม่น่าเชื่อพูดได้คำเดียวเลยว่าไม่น่าเชื่อ <laughs> ครับผม
ครับ ตั้งแต่เล็กยันโตนะฮะ
ตั้งแต่เล็กยันโตนะฮะเข้าสู่ปีที่
ครับผม
9 นะครับผมนะฮะ
ครับ
โอ้โห
ทุกครั้งเนี่ยเราจะสั่นคลอนว่า
<laughs> ครับผม
มันจะมีปีต่อไปไหม มันจะยังไง
ครับ
1 2 3 4 คิดมากเหลือเกินแต่มันก็รอดมาทุกปี
ครับผม เรารอดมาได้ทุกปีนะครับนะฮะถึงแม้ว่า
นะครับ ครับผม
ในแต่ละปี เราผ่านพ้นช่วงสปอนเซอร์แน่น
ครับแน่นมาก
ประมาณสัก1 เดือนได้
ครับ <laughs> มันเหมือนหน้าหนาว
<laughs>
มาอย่างไวไปเลย
มา คือแน่นแบบประเภทที่ว่า ต้องจองกัน
ครับผม
ว่าโอเคเราจะยังไงวันไหนอะไรยังไงอะไรอย่างงี้นะครับผมนะฮะเป็นระยะเวลาสั้นๆในช่วงนั้น
ครับ
นะครับ
แล้วก็ไม่มาอีกเลย <laughs> ครับผม
<laughs> ครับ ก็หายไปเลยนะครับผมนะฮะ
หายไปเลยหายไปเลย
ช่วงเวลาที่ยากลำบาก
ครับผม
นะครับช่วงเวลาที่เราอยากที่จะเปลี่ยนฉาก
เราก็เก็บหอมรอมริบนะฮะเพื่อที่จะมีฉาก
เราก็ เก็บหอมรอมริบ <laughs>
ที่เป็นยันต้องไดคัดยันต้องสารพัดจะทำ
ครับผม
นะฮะ
นะฮะ
และฉากนี้
ครับผม
ตั้งแต่เราทำรายการมา8 ปีนะฮะเข้าสู่ปีที่9นี่เป็นฉากที่2เองนะฮะ
ครับผม 8-9 ปีใช้เพียง2ฉากเท่านั้นเป็นรายการที่เรียกได้ว่ามูลค่าทางการตลาดเนี่ย
ครับผม นะครับสูง
ถ้าเทียบกับคอสที่จ่ายไปเนี่ยถือว่าคุ้มมากคุ้มค่ามากคุ้มค่ามาก
ครับ คุ้มนะฮะ ถูกต้องถูกต้องครับเพราะว่ารายการเรา <laughs> คือทำกันเองง่ายๆฮะ
ครับผมง่ายครับครับครับง่ายครับ
นะฮะทำกันเองง่ายๆรายการเราประหยัดเราเป็นการช่วยชาติหลายอย่างประหยัดทรัพยากรเราไม่เคยใช้สคริปต์เพื่อดู
ง่ายครับ
AC
<laughs> ครับ
เราเปลืองเราบอกมันเปลือง
ครับผม
เราไม่ต้องการกระดาษเราให้เป็นรีไซเคิล
เราไม่ต้องนะฮะเราไม่ต้องคือสคริปต์เราคือด้วยความที่เป็นดูดวง
เราไม่ต้อง ครับผม
อ๋อโอเคไม่เป็นไรละกันไม่ต้องนะครับ เรารายการดึก
ครับเรารายการดึก
4 ทุ่มครึ่งกว่าๆเกือบจนถึงเที่ยงคืน
จนถึงเที่ยงคืน ครับผม
ทีนี้มันก็จะมีแกลบอยู่ช่องว่างช่วงประมาณสัก2
ค่ะ
ทุ่มถึง4 ทุ่ม
ครับ
ถ้าจะให้ช่างแต่งหน้ามารอเรา
มันเปลืองเราสองคนเนี่ยเขาเรียกว่าอย่างหนาตาช้างไม่จำเป็นต้องแต่ง
<laughs> ครับผม
ผมเผ้าไม่จำเป็นต้องทำ
ครับผมครับ
เราก็ อ๋อแต่งอาบน้ำมาจากบ้านแล้วก็เข้ารายการอย่างนั้นแหละ
ครับผมครับ
นะฮะบางทีก็ไม่อาบด้วย
บางทีไม่ถามด้วยครับผมครับ
<laughs> ครับผม เหมือนกันเสื้อผ้า
ครับ
เราจะมีฝ่าย costume
ครับผม
กลับบ้านดึกเนาะ costume กลับบ้านดึกเนี่ยจะต้องนั่งแท็กซี่กลับบ้าน
เออ เออเป็นห่วง
นะเป็นห่วงแถมเป็นอะไรที่ต้องดูแลอะไรเงี้ยครอบครัวอีก
อ่า อ่า
เสื้อผ้าของเราก็ซื้อใส่กันตั้งแต่เช้าแล้วนี่
อ่า
ก็ใส่ไปดิ
เออสบายสบาย
ก็ใส่ ก็เนี่ยเสื้อยืดซื้อมาใส่แต่เช้าเดินไปไหนก็ ใส่ไปดิ
เออ
ทำไมต้องใส่ตัวด้วยอ่ะ
ครับผม มันมีแบบนี้มา9
ครับ
ปี <laughs> ครับครับ
เป็นรายการที่
ครับ
เสื้อผ้าหาเองแต่งหน้าทำผมไม่ต้อง
ครับผม ครับผม
นะครับ
แต่ว่ามันแปลกอย่างหนึ่งฮะมันแปลกตรงที่ว่า ในช่วง1 ปีกว่าๆที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
ครับผม
คนดูเยอะขึ้นมากจริงๆนะครับมากจริงๆนะฮะอันนี้
ครับ สงสารเนี่ยคนดูสงสาร
อาจจะด้วยความสงสารไม่ต้องคิดในมุมนี้มันต้องคิดในมุมว่า
<laughs> ครับผม
ช่วงหลังเนี่ยการทำบุญของเราเนี่ยมันถี่โปรเจกต์มากขึ้น
ครับผม
อันนี้ผมเชื่อนะ
เราเป็นสะพานบุญที่ดีไง
ผมเชื่อว่าคุณเป็นสะพานบุญในหลายๆโปรเจกต์มากขึ้นเพราะปีนี้เป็นปีอีกปีหนึ่งที่ผมว่าเป็นปีทองอันนี้โดยส่วนตัวนะผมว่าเป็นอีกปีหนึ่งที่เป็นปีทองของคุณพอสมควรในช่วงปลายครึ่งปีหลังลงมาเนี่ย
ครับ โอ้โห ปี ปีทองอย่างเดียว
มัน ใช่มันเห็นชัดเจนมากเหมือนกันสำหรับทาง
นะครับ พอ ปี 60ปุ๊บ
<laughs> เฮ้ย
ครับ
ทองเด้
ทองอยู่นะ
ทองเด้เพราะว่ามันพอเห็นภาพชัดเจนอยู่พอสมควรนะครับแล้วก็ผนวกกับว่ามีแฟนๆรายการหลายๆคน
อืม
นะฮะที่ติดตามกันมาต่อเนื่องแล้วก็ ช่วงหลังๆเนี่ยก็มีโอกาสได้ร่วมบุญกันมากขึ้นนะครับความมั่นใจนะฮะกับโปรเจกต์บุญแล้วก็การติดตามรายการของเรามันก็มากขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน
ครับ ใช่คือก็ภูมิใจนะอย่างที่บอกเล่านี่มันเป็นช่วงปีใหม่นะเราก็เล่าให้ฟังว่าเราเริ่มโปรเจกต์บุญแรกเนี่ยทุกคนก็ทราบแล้วว่าทำอะไร
อืม อืมอืม
บุญแรกที่เราสองคนได้ทำก็คือไปไถ่ชีวิตโคกระบือ
อืม
นะครับตอนนั้นตั้งใจว่าเดี๋ยวหาเงินได้สัก2ตัว
อืม
หรือตัวเดียวไถ่ก็ดีแล้ว
โปรเจกต์บุญที่ว่าเนี่ยเป็นโปรเจกต์บุญที่ตรงกับรายการต้องจิตเลย
ครับ
ล้วนๆอันนี้
ครับผม
อิงนะอิงตามนี้โปรเจกต์บุญแรกนั่นคือไถ่ชีวิตโคกระบือ
ครับผม ครับ
คุยกันเล่นๆครับผม
เราก็ทำ ได้5ตัวครึ่ง
<laughs> ครับผมครับ
<laughs>
เฮ้ยจะเล่นอีกเหรออีกครึ่งตัว
ไม่เอาแล้วไปเล่นแล้วเขาเล่นเบื่อแล้ว
ไม่เอาแล้ว คืออย่างนี้
นะฮะ
ความตั้งใจแรกของเรา
ครับ
นะฮะความตั้งใจแรกของเราเนี่ยนะครับ เรา ต้องการเพียงแค่1ตัว
ใช่
นะฮะเท่านั้นเองในความตั้งใจของเรานะครับผมนะฮะแล้วผลสุดท้ายมันก็
เยอะ
เยอะขึ้นนะครับผมนะฮะ
นะครับวัวมันก็ออกลูกออกหลานไงแล้วก็ไถ่เขาก็ร้องไห้เลยอะไรอย่างนี้
ใช่ นะครับหลังจากนั้นมันก็มีมาต่อเนื่องเดี๋ยวได้พูดถึงกันแบบเต็มๆนะฮะเดี๋ยวได้พูดถึงกันแบบเต็มๆนะฮะใน
ครับผม
part ของเรื่องของการทำบุญวันนี้เนี่ยเป็นเทปพิเศษนะครับผมย้ำนะวันนี้เป็นเทปรายการนะครับ
ใช่
ระหว่างที่เราออกอากาศอยู่นี้เราทำการไลฟ์นะครับผ่านทาง
ครับ
Facebook และแอปพลิเคชัน
ใช่ครับ
ทั้ง part ของหมอต้องและแอปพลิเคชันของผมด้วย
ใช่
นะครับซึ่งนะฮะสำหรับคนที่จะดูดวงผมบอกตรงนี้ก่อนวันนี้เนี่ยเราจะดูดวงให้เนี่ย นะฮะเพียงแค่ช่วงท้ายของรายการเท่านั้นนะครับนะฮะ
ถูกต้องครับ เพราะฉะนั้นเห็นเราสองคนเนี่ยนั่งฟังเราพูดไปก่อนเดี๋ยวพอเราเปิดโอกาสให้ถามแต่วันนี้ขออนุญาตช่องทางที่ให้ถามเนี่ยขอบีบเป็นช่องทางเดียวยังไม่คิดเดี๋ยวคิดแล้วจะบอก
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณยังไม่ต้องส่งคำถามยังไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นเลยนะฮะ
ส่งมาร่วมสนุกร่วมแสดงความยินดีให้ความคิดเห็นอย่างเดียวก็พอ
ไม่ นะเราทำความเข้าใจตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทาง
นะครับ
Facebook Live ของเพจต้องจิตติดจรวดหรือว่าทางแอปพลิเคชันก็ตามนะครับ ช่องทางการติดต่อที่คุณเห็นด้านหน้านี้เป็นช่องทางการติดต่อหมอต้องนอกรอบนะครับซึ่ง
ครับ
ก็เป็นเรื่องของงานบุญ
ครับ
เรื่องของการโอ้โหนัดดูดวง
ติดต่อ นัดดูดวงฮวงจุ้ยเปลี่ยนเบอร์ทั้งหลายแต่ต้องติดต่อเป็นการส่วนตัวถามก่อนเพราะมีค่าใช้จ่ายทุกอย่าง
อ่า อ่า
นะครับส่วนจะดูฟรีก็ส่งคำถามมาปกติแบบนี้ได้เลย
อ่า
นะครับก็อยากให้ติดตามช่องทางกันไว้โดยเฉพาะเพจต้องจิตติดจรวดเนี่ยใครติดตามจะได้เปรียบเพราะว่าเราสองคนเนี่ย
นะ
มีโอกาสที่จะไปไลฟ์มากขึ้น
ใช่แล้วนะครับผมนะฮะก็บอกกล่าวกันไว้แล้วล่ะนะครับผมว่า
นะฮะ
หลังจาก ปีใหม่มาก็จะเริ่มต้นการไลฟ์กันละนะครับเพื่อเปิดโอกาสให้คุณได้มีโอกาสติดตามกันมากขึ้นเพราะว่าในระหว่างการอัดเทปรายการเนี่ยนะครับการอัดเทปรายการครั้งแรกของเราก็คือเมื่อช่วงก่อนวันที่ผมแต่งงาน
ครับ ครับผม ครับ
นะครับก็เป็นการอัดเทปรายการเพื่อวันนั้นซึ่ง
ครับ
feedback มันมาเยอะมากเยอะมากจนน่าตกใจแล้วก็วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะที่อัดเทปรายการแล้วก็มีการผูกไปที่
ครับ
Facebook เพราะฉะนั้น Facebook เนี่ยคนที่ติดตามอยู่ตอนนี้จะเป็นสดนะครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะสำหรับคนที่อยากจะส่งคำถามมา เดี๋ยวผมจะบอกช่องทางให้นะครับในช่วงต้น Break หน้านะครับซึ่งคุณไม่ต้องมาส่งทางหน้า Facebook เพราะว่า มัน
ยังไม่ได้อ่านตอนนี้
ไม่ได้อ่านอยู่ดี
เดี๋ยวรอให้บอกว่า ให้ส่งค่อยส่งนะครับไม่เป็นไร
นะครับผมนะทำความเข้าใจตรงนี้นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าจะบอกว่าให้ส่งทางไหนและจำกัดเวลาครับเราจะขออนุญาตรับคำถามเพียงแค่5นาทีเท่านั้นนะครับรับคำถามทั้งหมดใครจะดูดวงแค่ 5 นาทีเท่านั้น
ครับ คุณเดี๋ยวเพิ่งไปพูดเดี๋ยวพูดอย่างนี้เดี๋ยวเขาส่งมารอเลยอ่ะ นะ
เฮ้ยไม่เป็นไรผมนับเวลาอยู่
อ๋อนับเวลาอยู่อ่ะ
ตอนนี้ที่เราอัดรายการอยู่เนี่ยผมเห็นเวลาอยู่ละ
ครับ
เมื่อผมบอกว่าเริ่มส่งคำถามผมให้ขออนุญาตให้เวลาแค่5นาทีนะเหตุผลไม่มีอะไรมากครับเหตุผลเนื่องจากว่าข้อความมันเยอะแล้วคุณส่งมาแล้วถ้าคุณเสียตังค์แล้วมันคุณไม่ได้ดูมันเสียโอกาส
ครับ ครับผม แต่วันนี้ไม่ได้เสียนี่
เสียก็ถ้าสมมุติว่าส่งเกิดเราเลือกทาง SMS อ่ะ
อ๋อครับครับ วันลืม
นึกออกป่ะเกิดเราเลือกทาง
นะ
SMS ล่ะแต่อันนี้เรายังไม่ได้บอกนะว่า SMS เบอร์ไหน
อ่าฮะ
นะครับผมอ่ะทำความเข้าใจตรงนี้นะครับเราจะดูให้ในช่วงท้ายรายการเท่านั้นนะครับนะฮะแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่บอกให้ส่งคำถามคุณเริ่มส่งนับจากวินาทีที่เราพูด5นาทีเท่านั้นนะครับผมนะที่เราจะรับคำถามนะครับหลังจากนั้นปิดรับเลยนะครับสุดยอดนะดูรายการแบบ
ดูอลังการนะ
นะดูอลังการนะทั้งที่จริงๆก็ไม่มีอะไรเลย ครับโอ้ ตายแล้วนะครับผมดูแบบเซเลบริตี้อ่ะ
ดูตามใจพิธีกรมากเลย
เออ
นะ
ดูแบบเซเลบริตี้อ่ะนะฮะเอาตามนี้นะครับวันนี้เราอยากไปแบบสบายๆนะฮะไม่อยากจะแบบดูดวงแบบเต็ม 100% ซึ่งแน่นอนถ้าสมมติว่าเป็นรูปแบบของการไลฟ์นะผ่านหน้าเพจต้องจิตติดจรวดก็คงจะเป็นรูปแบบนี้แหละคงจะไม่ได้ดูดวงแบบตุ้งตุ้งตั้งตุ้งตั้ง 100%
นี่ ถูกตั้ง คือจริงๆวันนี้อยากอัปเดตงานบุญเมื่อกี้นั่งทะเลาะกันหน้างานว่าตกลงจะไลฟ์หรือไม่ไลฟ์หรือจะงานบุญหรืออะไรอย่างนี้สุดท้ายเอามาทั้งสองรวมกัน นะ
merge กันรวมกัน
ถูกต้องครับ
นะฮะอ่ะเอาล่ะนะครับตามนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะพักกันแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเนี่ยนะฮะเราจะพูดถึงเรื่องของงานบุญกันก่อนนะผมบอกกล่าวไว้เลยนะฮะแล้วคุณรอฟังนะว่าเราจะเปิดรับคำถามเมื่อไหร่นะครับสำหรับใครที่จะดูดวงนะครับเดี๋ยวพักกันสักครู่นึงครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฮะต้องจิตติดจรวดครับ
เดี๋ยวเราจะบอกให้